ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mania Experience วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปสัมผัสกับเรือรบอเมริกันลำใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ USS Helena หมายเลขประจำลำ 725 หรือที่รู้จักกันในชื่อ USS Helena USS 725 เรือรบรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้วยการออกแบบใหม่หมดจดระบบอาวุธที่พัฒนาแล้วและขุมพลังที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด USS Helena เป็นเรือรบแนวหน้าในชั้น Virginia Block VI ที่กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาวางใจให้เป็นแนวป้องกันและโจมตีทั้งในระยะใกล้และไกล โดยได้รับการเสริมระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงและการล่องหนในระดับที่เกือบไม่สามารถตรวจจับได้เลยในสนามรบ สำหรับปี 2025 และต่อเนื่องถึงปี 2026 สิ่งที่ใหม่ที่สุดที่เพิ่มเข้ามาใน USS Helena คือระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถวิเคราะห์และตัดสินใจด้วย AI ได้ในเวลาจริงรวมถึงระบบ Hybrid Propulsion รุ่นล่าสุดที่ช่วยลดเสียงขณะเดินเรือให้เงียบยิ่งกว่าเดิม ช่วยให้เรือสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจพบ นอกจากนี้ยังมีการเสริมเกราะพิเศษใหม่ที่เบาแต่แข็งแรงกว่าเดิม และการเปลี่ยนแปลงในด้านโครงสร้างเพื่อให้สามารถบรรทุกอาวุธและโดรนใต้น้ำเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ USS Helena กลายเป็นเรือรบยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่ยังฉลาดและคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อ ในเรื่องของราคานั้นถึงแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาที่แน่นอนจากกองทัพเรือ แต่คาดว่า USS Helena จะมีราคาประมาณ 3.8 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่สูงแต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีระดับสูงที่บรรจุอยู่ภายในลำเรือหนึ่งเดียวนี้ การลงทุนในเรือลำนี้ไม่เพียงแค่เพื่อการป้องกันประเทศแต่ยังเป็นการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในระดับโลก ขุมพลังของ USS Helena นั้นมาจากระบบพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ S9G Reactor ที่สามารถขับเคลื่อนเรือได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 33 ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม ระบบส่งกำลังแบบปั๊มเจ็ต Propulsion ทำให้เรือแล่นได้เร็วและเงียบกว่าแบบสครูโปรเปลเลอร์รุ่นเก่าการตอบสนองของระบบเร่งความเร็วก็ทำได้ดีเยี่ยม สามารถเพิ่มความเร็วจากศูนย์ถึงความเร็วสูงสุดได้ในเวลาไม่กี่นาทีในด้านการบังคับเรือ USS Helena ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบ ทำให้การควบคุมเรือแม่นยำและปลอดภัยแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย แม้ว่าเรือรบจะไม่ได้ใช้คำว่า อัตราการประหยัดน้ำมัน แบบยานพาหนะทั่วไปแต่ USS Helena ถือเป็นเรือที่มีประสิทธิภาพด้านพลังงานสูงมาก ระบบปฏิกรณ์นิวเคลียร์ช่วยลดการใช้ทรัพยากรและลดมลพิษได้มาก เรียกได้ว่าทั้งประหยัดทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเมื่อเทียบกับเรือรบที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในอดีต ภายในตัวเรือ USS Helena ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัย ลูกเรือสามารถใช้งานห้องพักที่มีระบบปรับอากาศแยกเฉพาะ ห้องนอนห้องครัวห้องสันทนาการและยังมีพื้นที่ออกกำลังกายให้ใช้งานอย่างครบครัน วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งภายในเป็นวัสดุกันแรงสั่นสะเทือน และสามารถกันแรงระเบิดได้ระดับหนึ่ง เพื่อป้องกันลูกเรือในกรณีฉุกเฉิน ขณะที่ห้องควบคุมหลักหรือศูนย์สั่งการกลางได้รับการออกแบบให้มีระบบลดเสียงสะท้อน และแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ด้วยหน้าจอสัมผัสแบบใหม่ที่ตอบสนองได้เร็วและแม่นยำ ในด้านของระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ USS Helena มีระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมและระบบบัญชาการกลางของกองทัพได้ตลอดเวลา ลูกเรือสามารถใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในสำหรับการทำงานและการพักผ่อน ขณะเดียวกันระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูลก็เป็นแบบเข้ารหัสระดับสูงสุดที่ใช้ในกองทัพ เรื่องความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ควบคุมถือเป็นจุดแข็งของ USS Helena เช่นกันโดยมีระบบตรวจจับวัตถุใต้น้ำและบนอากาศ 360 องศาพร้อมระบบป้องกันขีปนาวุธแบบอัตโนมัติที่สามารถทำงานได้แม้ในสถานการณ์เร่งด่วน ระบบควบคุมเรือยังสามารถสลับเข้าสู่โหมดอัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบป้องกันสารเคมี และระบบอพยพฉุกเฉินถูกติดตั้งไว้